สวัสดีค่ะพี่น้อง ช่องเจ๊เดือนแยกข้าวหลาม Official ค่ะ มื้อนี้มาทอดข้าวจี่จ้ะพี่น้อง อยากกินข้าวจี่ ขี้คร้านดังไฟจ้ะ เลยเปลี่ยนเป็น เป็นเมนูทอดเอา นี่จ้ะพี่น้อง คือไข่ ไข่ที่สิทอดข้าวจี่จ้ะ ใส่น้ำ ใส่เกลือกับ กับชูรสนิดหน่อย ถ้าใส่น้ำตาลข้าวจี่สิไหม้จ้ะพี่น้อง อันนี้ข้าวจี่ที่จะทอด นี่จ้ะ ฝนตกรินจ้ะพี่น้อง ก็เลยอยากกินข้าวจี่ ถ้าจะมาดังไฟก็ขี้เกียจทำ ทอด ทอดข้าวก่อนจ้ะพี่น้อง นี่ทอดข้าวให้เหลืองก่อน ทอดข้าวให้เหลืองก่อนจ้ะ แล้วเราค่อยใส่ไข่ แล้วค่อยจุ่มไข่ใส่ บ่ใส่น้ำตาลจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวข้าวจี่ไหม้ พักไว้ก่อน บ่ทอดหลายจ้ะ เพราะว่าพ่อบ้านไม่กินด้วย ฝนรินสามมื้อแล้วจ้ะพี่น้อง ข้าวจี่ไม่ใช่ข้าวจี่ทรงเครื่อง ถ้าเพิ่นทอด เอ้ย ถ้าเพิ่นปิ้งนะจ๊ะพี่น้อง เพิ่นจะใส่กะทิสด กะทิสดน้ำตาล อันนี้ใส่แต่เกลือกับชูรสจ้ะพี่น้อง ข้าวจี่ทอด ถ้าเอามาทอดข้าวจี่ก็สิไหม้จ้ะ ถ้าใส่น้ำตาล ข้าวทอดให้เหลืองก่อน แล้วค่อยเอาไข่มาลง ทำห้าก้อน เฮ็ดพอแต่เจ้าของกินเบิดจ้ะพี่น้อง ลองเอามาจุ่มไข่จ้ะพี่น้องแบบนี้ นี่ฮ้อนๆแบบนี้เอามาจุ่มไข่เลยจ้ะ นี่ จุ่มไข่ แล้วเอาลงไปทอดอีกรอบหนึ่ง ไข่ก็จะเหลืองน่ากิน นี่จ้ะ โดนโดนเทียอยากกินจ้ะพี่น้อง นี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ ยังบ่เหลืองดีจ้ะ อันนี้กำลังร้อนๆก็เอาไปมาจิ้มไข่ เอามาจุ่มไข่ ฝนตกลินต้องกินข้าวจี่จ้ะพี่น้อง นี่เหลืองแล้ว รอให้สะเด็ดน้ำมันกันจ้ะพี่น้อง เอาไว้ข้างๆกระทะกัน ข้าวจี่ทาไข่ นี่จ้ะพี่น้อง เหลืองเป็นตาแซ่บป่ะจ้ะ ข้าวจี่ใส่ไข่ ทาไข่ กินกำลังฮ้อนๆจ้ะพี่น้องบัดนี้ อันนี้ก็เอามาจุ่มอีก อันนี้สุกแล้วจ้ะพี่น้อง ตักออก ตักออกได้เลย ชืบ นี่จ้ะ ข้าวจี่ทาไข่ ข้าวจี่ทรงเครื่อง ยังอีกสองก้อนจ้ะพี่น้อง เมนูเช้า กินตอนเช้าก็แซ่บแล้วจ้ะพี่น้อง แค่นี้ก็อิ่มแล้ว โอ้ยมือชา จุ่มไข่อีกรอบหนึ่งก็ได้จ้ะพี่น้อง ไข่จะได้เยอะๆ เอามาจุ่มไข่อีกรอบหนึ่ง ชืดลงไปทอดอีกรอบ ไข่ในนี่จะได้เบิดจ้ะ จะได้ไม่เหลือ ชืด อันนี้จิ้มไข่สองรอบ เอาไข่ใส่ให้หมดรส ชืด <laughs> ใส่ไปให้หมดเลย เป็นตาแซ่บ เสร็จแล้วจ้ะพี่น้อง เสร็จเรียบร้อย เอากระดาษทิชชู่มาซับ ออกได้ไหมเนี่ย น้ำมัน ไม่ได้อมน้ำมันหรอกจ้ะพี่น้อง เพราะว่าไม่ได้ใส่น้ำตาล นี่จ้ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ มาจ้ะพี่น้อง มากินข้าวจี่ทรงเครื่องกับเจ๊เดือนค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ละจ้ะ ฝากช่องเจ๊เดือนแยกข้าวหลาม Official ด้วยค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ โอ้ยมือชา กินร้อนๆ